สวัสดีค่ะ เราชื่อดาด้านะคะ มาจากนักข่าวเยาวชนพลังดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเรียนทำอาหารไทยที่ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหาร นานาชาติที่โรงเรียนการเรือน มหาลัยสวนดุสิตจะเป็นเมนูอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ที่นี่เขามีเปิดอบรมสอนทำอาหารสมัยโบราณกันนะคะ เราก็ไม่รอช้า มาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ
สีเขียวนี่ใช้หั่นอะไรคะ
ใช้หั่นพวกผักพืช
และถ้าเป็นสีแดงล่ะคะ
สีแดงใช้พวกหั่นเนื้อค่ะ นี่เราก็จะมาทำเมนูต้มจิ๋วนะคะ ส่วนผสมก็จะมี เราไปเริ่มทำกันเลย หอมแดงลงไปนะคะ หอมแดงช่วยให้น้ำซุปหวานขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะลองเช็คดูว่ามันสุกหรือยัง อย่างนี้คือยังไม่สุกนะคะ เพราะว่ามันไม่หลุดออกจากนี่ ค่ะเราก็อยู่กับท่านอาจารย์ที่อบรมเราในวันนี้นะคะ
ก็สวัสดีครับผมเชฟชานรงค์ทองอ้มนะครับ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่เป็นนักการอาหารอยู่ศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติโรงเรียนการเรือนครับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ
เมนูต้มจิ๋วนี้เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านอะไรคะ
จริงๆเมนูต้มจิ๋วเป็นอาหารไทยโบราณนะครับคือมีทั้งในวังและก็นอกวัง แต่เดิมเนี่ยในวังก็คือ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าตั้งแต่สมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนนั้นท่านประชวรอยู่ก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ท่านหายประชวร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ผมกระจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์หรือว่าพี่หมอของกลุ่มพลังดีนะขอ สอบถามท่านคณบดีนะครับ อาจารย์ครับ ทำไมถึงเห็นว่าการเริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์อนุรักษ์เรื่องของอาหารควรจะเริ่มตั้งแต่เยาว์วัยครับอาจารย์
นะครับ ซึ่งเราทุกๆคนเนี่ยต้องบริโภคอาหารทุกวันเป็นประจำอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะรอว่า ให้สักวันหนึ่งเขาโตขึ้นก่อน แล้วเขาค่อยรู้จักเรื่องของอาหารเนี่ย ผมเชื่อว่ามันสายเกินไป คุณน้องๆทุกคนที่ให้ความสำคัญคือจริงๆ บางทีเขาก็ไม่ต้องมาก็ได้ แต่พอมาแล้วก็ได้เรียนรู้ ในสิ่ง อีกรูปแบบหนึ่งที่เขาอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ทางเราก็ยินดีทั้งหมดครับ
ขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ที่ทำให้การอบรมในครั้งนี้ได้รู้จักกับเมนูต้มจิ๋วซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่าย มีคุณค่าทางวัฒนธรรม และทางโภชนาการเป็นอย่างมากค่ะครั้งต่อไปมีกิจกรรมอะไรดีๆ มาเปิดประสบการณ์ด้วยกันนะคะ